สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ พยาบาลประจำแผนกโรคกระดูกและข้อโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi วันนี้พบกับรายการพยาบาลขอดูแล ชมจะนำข้อควรรู้เกี่ยวกับคำถามที่ผู้รับบริการสอบถามคุณหมอก่อนฉีด PRP บ่อยๆ มาฝากกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย แปด ชั่วโมง ข้อที่สอง ควรดื่มน้ำให้มากๆ ก่อนเข้ารับบริการ เพื่อให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะคะ ข้อที่สาม งดใช้ยากลุ่มยาแก้ปวด ยาลดไข้ ยาต้านการอักเสบ อย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ก่อนเข้ารับบริการนะคะ อันนี้สำคัญค่ะ ข้อที่สี่ อดใจงดดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย สองถึงสาม วันนะคะ และข้อสุดท้ายหลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ที่มีสีแดง หรืออาหารที่มีไขมันสูงก่อนเข้ารับบริการค่ะ ส่วนหลังจากการฉีด PRP อาจมีอาการปวดตึงบริเวณตำแหน่งที่ทำการรักษา ชมแนะนำให้ประคบเย็น สิบห้า นาทีหลังการฉีดนะคะ และที่สำคัญหลังการฉีด PRP คือไม่ต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัด และหลังฉีด PRP สามารถทำกิจวัตรได้ตามปกติเลยค่ะ ชมขอบอกเลยว่ามีผู้รับบริการสนใจทำค่อนข้างเยอะ แนะนำทำการนัดหมายล่วงหน้าก่อนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จุดเด่นที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะ คือโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi มีพยาบาลที่น่ารัก คอยต้อนรับผู้บริการทุกท่านอยู่นะคะอ๋อชมขออธิบายสั้นๆเลยนะคะว่าการฉีด PRP ก็คือการที่คุณหมอนำพลาสมาเกล็ดเลือดของคุณเอง เพื่อนำมาทำการรักษาอาการจากเอ็นอักเสบ อาการปวดตามข้อจากโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัด ไม่ต้องใช้ยาเลยนะคะสำหรับวันนี้ชมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ชมขอบอกเลยว่าจะนำความรู้มาฝากอีกแน่นอน สวัสดีค่ะ